สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกคนเนาะก็อยู่กับผมเซฟฟาร์มเหมือนเดิมครับ ก็หลังจากที่เราถ่าย โรงชำบริเวณข้างนอกเนาะผมก็จะมาถ่ายโรงชำบริเวณข้างในให้ดูครับ ก็ วันนี้ก็จะมาโชว์ <laughs> โชว์ล็อกผสมที่กำลังทำอยู่ครับ ก็ทำยังไม่เสร็จหรอกครับ แต่ว่าก็ อยากโชว์ครับอยากพาม <laughs> อยากพามโชว์ครับ <laughs> ไปดูกันครับ ว่าเราใช้งบกันเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นข้างในโรงชำของผมครับ ก็ ตอนนี้ก็มีอยู่6ล็อกนี่แหละครับ นู่นผมกำลังทำเพิ่มอีก4ล็อกอะครับ อยากรู้ว่าใช้งบเท่าไหร่ก็ดูให้จบนะครับจะได้รู้ ถ้าโรงชำของเราจะทำจริงๆอ่ะก็ได้ราวๆประมาณ20ล็อกนี่แหละครับ แต่คือ พูดตรงๆเนาะผมยังหาเงินไม่ทำไม่ได้ครับ <laughs> ยังหาเงินมาทำไม่ได้ครับตอนนี้ <laughs> จะบอกว่ามัน ไอ้ที่เขียนแบบว่า งบ 2,000 ทำล็อกได้4ล็อก5ล็อกอะ มันดูเหมือนจะไกลความจริงอะครับ <laughs> ไอ้พวกนี้ก็ทำเพิ่มได้อีก4ล็อกครับ ทางแนวยาวนี่ก็สามารถทำเพิ่มได้อีก6ล็อกอะครับ ก็มีกระตังก่อนครับให้มันรุ่งก่อน <laughs> ไปดู ตรงที่เรากำลังจะ โชว์อะครับจุดไคลแม็กซ์เลย จุดนำเสนอ นี่ก็จะเป็นล็อกผสมที่เรากำลังทำใหม่เนาะครับ ก็ งวดนี้ก็จะใช้เป็นสันไทยครับทำกำแพง ตีไปสักครับค่าสันไทยนี่ก็ ปาเข้าไปแล้ว500ครับสันไทยครับ ค่าเหล็กก็ ตีเข้าไปซะครับ 2,500 เป็นเท่าไหร่แล้วครับนี่ 2,500 ก็ เป็น 3,000 ละ ค่าตะข่ายอีก 1,000 4,000 นะครับ อันนี้ยังไม่คิดพวกหลังคานะครับหลังคาผมทำไว้แล้ว ไอ้พวกที่พามแบบว่า ลงใน YouTube บอกงบ 2,000 งบ 1,000 บ้างทำล็อกผสมอ่ะ ความจริงมันก็ถ้าเป็นไม้มันได้อยู่ครับแต่ว่าไม้มันจะสึกหรอเร็วกว่าเหล็กเนาะ ค่าอุปกรณ์ช่างพวกนี้ ก็ต้องซื้อมาทั้งนั้นแหละครับ ความจริงก็ตีไปเลยครับ 5,000 ถ้าเราแบบ จ้างช่างเขามาทำนะ แต่ถ้าเราจะทำเองอ่ะ ก็ถูกลงมานิดนึงครับเหลือประมาณสัก 4,000 นะครับ 3,000 4,000 ก็ได้แล้วครับนี่ ก็มันยังไม่เสร็จเลยครับ ตอนนี้ก็สกรู เจาะ สันไทยใส่เหล็กของผมมันหมดเนาะจะไปซื้อวันนี้แหละครับพอดีเราไปทำงานก็แวะไปซื้อ ข้างในมันก็สิหกจากหน่อยนึงครับ <laughs> ก็ไม่ว่ากันเนาะครับข้างในก็จะรกไปนิดนึง ตอนนี้มันยังทำอะไรอะไรไม่เสร็จแหละครับ เดี๋ยวลุงก็จะสร้างเพิ่มอีกสัก6ล็อกครับให้มันเป็น20ล็อกไปเลย ก็ ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับรุ่งแน่ <laughs> เชื่อผม ก็ คลิปนี้ก็เดี๋ยวไปดูแม่ไก่ก่อนครับก่อนจะจบคลิปเนาะ แม่ไก่ตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเลี้ยงลูกดีนิดนึงครับ ฟักออกมา4ตัวผ่านมาได้ประมาณสัก4 5 คืนแล้วก็ยังอยู่4ตัวเหมือนเดิมเนาะ นี่แหละครับแม่ไก่ในฝันของผม เลี้ยงลูกเก่งๆ <laughs> ต้องตีเก่งด้วยนะแต่ถ้าตีไม่เก่งละมึงเอ้ย ไม่เลี้ยง ท่านใดสงสัยเกี่ยวกับการทำล็อกผสมก็ สามารถสอบถามมาได้นะครับทางช่องทางติดต่อหน้าโปรไฟล์ครับ ก็คลิปนี้ก็หมดอะไรจะมาเหลาจะมาพามแล้วครับ <laughs> ก็ฝากพี่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมแหละครับ ก็ติดตามไว้ทำไมใช่ไหมครับก็เผื่อผมมีไก่ มาลงแบ่งเผื่อ พี่ๆจะได้สนับสนุนผมในการทำฟาร์มไก่ชนต่อไปครับก็ คลิปนี้ก็ขอ สวัสดีก็แล้วกันครับสวัสดีครับ